สวัสดีครับพบกับผมพี่บายใจดีนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต พื้นที่ที่เราได้ปรับนะครับปรับพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วครับเสร็จเมื่อวาน วันนี้ผมจะมาอัปเดต ก็ปรับพื้นที่ได้โอเคนะครับนี่จะมาเริ่มต้นนะครับ ทางนี้จะเป็นทางขึ้นเนาะเดี๋ยว ประตูเข้าจะเป็นทางนู้นเนาะยังไม่ได้กู้ถั่วลิสงกับมัน จะทำเข้าทางนู้นแล้วมาขึ้นตรงนี้นะครับนี่ นี่จะเป็นบ่อแรกนะครับนี่ เริ่มเปิดน้ำบาดาลลงแล้วนะครับ <coughs> น้ำบาดาลก็เป็นใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ2แผ่นเนี่ย นี่ก็มาแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นฟางที่เตรียมไว้นะครับไว้เลี้ยงวัวปีนี้จะซื้อวัวเข้ามาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก่อนครับ ดินไม่พอนะครับก็เลยต้องปรับพื้นที่อย่างนี้ น่าจะได้เอาดินมาถมอีกนะครับ ก็หมดไปทั้งสิ้น เฉพาะค่าขุดก็ 35,000 ครับ 36,000ครับ รวมค่าดันด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ดันเรียบร้อยแล้ว มาทางนี้ก็ นี่นะครับ แบ่งเป็น3บ่อนะครับ จะลงปลาทั้งหมดเลยนะครับ ข้างบนนี้เดี๋ยวจะทำเป็น บ้านกับคอกวัวนะครับ แล้วก็จะปลูกพวก ต้นมะพร้าวพวกไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็เป็นไม้ผลของกินในบริเวณรอบๆนี้ครับ ก็จะเน้นๆพวกมะพร้าวกับกล้วยน้ำว้านะครับข้างบนนี้ ทางนู้นก็จะทำบ้านแล้ววิ่งมาทางนี้ก็เป็นคอกวัวครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับ <coughs> วางทิศทางยังไม่ถูก นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่อที่2นะครับนี่ บ่อนี้ยังไม่ได้เติมครับแต่มีน้ำซึมออกนะครับ ก็เยอะพอสมควรแล้วครับน้ำซึม อันนี้ก็เป็น บ่อที่3นะครับ ก็พื้นที่คร่าวๆก็ ของบ่อนะครับจากที่เดิมวางไว้ ก็ขุดขยายเพิ่มครับเพราะดินไม่พอแต่ที่แรกก็เลยต้องขุดบ่อมาเพิ่ม บ่อนี่ก็ประมาณ15คูณ 15 คูณ 10 เมตรได้ครับ 12 เมตรครับ จะทำเป็นตะพักสองชั้นนะครับ บ่อ นี่จะเป็นเบิร์ม ก็พื้นที่บ่อครึ่งหนึ่งระหว่างพื้นที่ทั้งบนครับ นี่ข้างบนก็ที่วัดดูคร่าวๆประมาณ 10 เมตรนะครับ เป็นข้างบน ที่ดันที่อะไร แต่อนาคตถ้ามีตังมีอะไรก็จะเอาดินมาถมตรงนี้เพิ่มครับ ให้มันเป็นลานกว้างกว่าเดิม <coughs> เพราะพื้นที่ใช้สอยข้างบนมันยังดูแคบๆนะ นี่นะครับ ก็สรุปโดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจครับ โอเคครับ นี่ครับ ลองเปิดดูเมื่อคืนด้วยนะครับ โซลาร์เซลล์ แต่ใช้ระบบแบบเป็น switching ขับนะครับ อันนี้ผ่านโซลาร์เซลล์เลยครับ กลางคืนจะใช้ switching เนาะ นี่นะครับ ก็จะเปิดน้ำไม่ให้สูงมากนะครับ ประมาณเมตร 50 2 เมตรประมาณนี้นะครับ ไว้เลี้ยงปลา หลักๆจะเลี้ยงปลานิลกับปลาหมอเทศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงตะวันจะตกดินก็อย่างนี้โอเคมากครับ ตรงนี้จะเป็นร่มไผ่นะ ได้ feel มากครับ ตรงร่มไผ่นี่ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในความคืบหน้าในการทำบ้านทำคอกวัว ไม่ใช่บ้านนะ เป็นกระท่อมนะครับ คอกวัวก็เริ่มไปดูวัวดูอะไรไว้บ้างแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นซื้อแม่ลูกหรือแม่สาวท้องนะครับ นี่ครับ อันนู้นฟางก็ยังไม่ได้ขนนะครับ เป็นของเราเองนะครับ ก็ยังเหลือจะมาเคลียร์กิ่งไม้ ก็วางระบบน้ำตรงที่ป่าอ้อยตรงนู้นนะครับ ก็เคลียร์กิ่งไม้ เคลียร์ฟาง เคลียร์อะไรขึ้นมาเนาะ งานยังเยอะอยู่เหมือนกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ ในลำดับแรกก็คงหากล้วยน้ำว้ามาปลูกก่อนนะครับ โอเคครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ